กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของไอ้ต๋อง ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปี ต๋องมีแฟนอยู่หนึ่งคนครับ เธอมีชื่อว่าแอน แอนเป็นผู้หญิงที่สวยมาก หุ่นห้างดี หน้าอกนี่ก็ใหญ่บุบบับ แอนทำงานอยู่ที่ร้านเสริมสวย และเธอก็คบหาดูใจกับต๋องมาหลายปีแล้วด้วย พี่ต๋องคะ แอนมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ต๋องอ่ะ เรื่องอะไรนะจ๊ะน้องแอน พี่ต๋อง พ่อแม่ของแอนน่ะเขาถามแอนอีกแล้วว่า ถามว่าเมื่อไหร่พี่ต๋องอ่ะจะมาตกมาแต่งแอนให้ถูกต้องตามประเพณีสักทีอะคะ เออแอน ถ้าเรื่องแต่งอ่ะ พี่ตัดสินใจเองยังไม่ได้หรอกจ้ะ ทำไมอ่ะพี่ต๋อง ทำไมพี่ถึงตัดสินใจเองไม่ได้อ่ะ ก็พี่ไม่ค่อยมีตังค์สิจ๊ะ พี่ต้องถามแม่พี่ก่อนนะ อย่างน้อยๆพี่ก็ต้องขอเงินแม่อะถ้าจะแต่งงานกับแอนน่ะ เนี่ยตอนนั้นน่ะแอนบอกพี่อะว่าแม่แอนน่ะจะเรียกตั้งสองแสนไม่ใช่เหรอ ใช่ไงพี่สองแสนน่ะไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับแอนน่ะพี่ดูสิแอนน่ะสวยขนาดไหนจมูกแอนก็เสริมมากามแอนก็ไปเหลา นมแอนก็ไปตู้มมาดูสิพี่เด้งดึงดังเลยอ่ะ พี่จะมาแต่งแอนถูกๆได้ยังไง ก็นั่นน่ะสิแอน พี่อ่ะอยากจะขอปรึกษาแม่พี่ก่อนได้ไหม ได้ถ้างั้นพี่ต๋องรีบเลยนะรีบไปขอแม่พี่เลยถ้าเกิดว่าพี่ต๋องชักช้าน่ะแอนไปมีผัวใหม่จริงๆด้วยนะพี่ แอนไม่ได้งอพี่เลยนะผู้ชายรวยๆทั้งนั้นน่ะมาแอบชอบแอนน่ะแต่แอนน่ะไม่เล่นด้วยเพราะว่าแอนน่ะมีพี่ต๋องอยู่แล้วไปคุยกับแม่ให้เรียบร้อยนะพี่ จ้ะแอนแอนอย่าเพิ่งใจร้อนนะเดี๋ยวพี่คุยกับแม่พี่ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวพี่ให้คำตอบครับ โอเคจ้ะพี่ และด้วยความที่ไอ้ต๋องมันอดรนทนไม่ไหวมันกลัวว่าแอนแฟนของมันจะทิ้งมันไปมีผู้ชายคนอื่น ไอ้ต๋องจึงได้ตัดสินใจมาคุยกับแม่ เออแม่ครับ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษากับแม่ครับ เรื่องอะไรอะต๋อง แม่ครับผมกับแอนน่ะคบกันมาตั้งหลายปีแล้วครับแม่ พ่อแม่ของแอนน่ะเขาก็ถามผมประจำเลยครับว่าเมื่อไหร่จะมาตกมาแต่งลูกสาวเขาให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วต๋องตอบเขาว่ายังไงอะลูก ผมก็ตอบไปตรงๆแล้วครับแม่ผมยังไม่มีตังค์นะครับ เนี่ย ผมก็อยากจะปรึกษากับแม่ ว่าจะเอายังไงกันดีแม่พอมีเงินจะให้ต๋องยืมบ้างหรือเปล่าครับ ต๋องสัญญาครับแม่ถ้าเกิดว่าต๋องแต่งงานกับแอนไปแล้วอ่ะต๋องจะรีบทำงานหาเงินใช้แม่ให้เร็วที่สุดเลยครับ โอ้ยลูกต๋องเอ้ย ไม่ต้องยืมแม่หรอกลูก เงินแต่งงานน่ะผู้หญิงเขาจะเอาเท่าไหร่ ก็สองแสนนะครับแม่ อืม ไม่เป็นไรหรอกสองแสนก็สองแสน แต่ต๋องน่ะทำอะไรให้แม่สักอย่างได้ไหมลูก อะไรเหรอครับแม่ ต๋องบวชให้แม่ก่อนได้ไหมเล่า ถ้าต๋องบวชให้แม่แล้วอ่ะ ออกพรรษาก็ลาสิกขาออกมา ก็แต่งงานกับแอนได้เลย เงินทองอะไม่ต้องมายืมแม่หรอก แม่ยกให้เลยลูก ต๋องเอาไหม เอาครับแม่ ตกลงตามที่แม่พูดเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมบวชครบหนึ่งพรรษาแล้วอะ ผมก็แต่งงานกับแอนได้เลยนะครับแม่ ได้ลูกได้ ครับแม่ ถ้างั้นผมเอาเรื่องนี้ไปบอกแอนก่อนนะครับแม่ จนเย็นวันต่อมา ต๋องก็ได้เอาเรื่องที่เขาพูดกับแม่ มาพูดให้แอนฟัง แอน แม่พี่เขาตกลงจะแต่งงานให้เราสองคนแล้วนะ ไว้ดีจังเลยค่ะพี่ต๋อง เนี่ยแอนบอกแล้วว่าพี่ต๋องถ้ากล้าพูดกับแม่ แม่เขาช่วยเราอยู่แล้วล่ะค่ะพี่ แต่ว่ามันก็มีปัญหาเล็กๆอยู่อย่างหนึ่งนะแอน อะไรเหรอคะพี่ต๋อง แม่เขาอยากจะให้พี่บวชก่อนหนึ่งพรรษาจ้ะ พอบวชครบพรรษาแล้วว่าให้พี่สึกออกมาแต่งงานกับแอนได้เลย แอนว่ายังไงบ้างจ๊ะ ก็ดีสิคะพี่ต๋อง ผู้ชายอ่ะได้บวชเสร็จแล้วก็มาแต่งงาน ก็ดีแล้วนี่คะ คนอื่นเขาก็ทำกันประจำมาค่ะพี่ต๋อง ดีเลยจ้ะแอน ถ้าแอนเข้าใจพี่อย่างเงี้ย ดีมากเลยครับ ค่ะพี่ต๋อง เออแอนครับถ้างั้นช่วงที่พี่ไปบวชอ่ะ ห้องที่เราเช่าอยู่ที่ท้ายตลาดอ่ะ แอนอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ได้สิคะพี่ต๋อง ทำไมแอนจะอยู่ไม่ได้อ่ะ ตอนที่แอนอยู่กับพี่อ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่จ๊ะ ก็นั่นละจ้ะแอน พี่ถามเฉยๆ ถ้าเกิดตอนที่พี่บวชอยู่อ่ะ ก็ให้แอนอยู่ที่นั่น อีกอย่างหนึ่งตอนที่พี่บวชอ่ะ พี่อาจจะไม่ได้ติดต่อแอนสักเท่าไหร่นะ พี่กลัวมันจะผิดศีลนะจ้ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ต๋อง แค่พี่ต๋องอ่ะ สัญญาพี่ต๋องจะบวชกับแอน หลังจากที่พี่ต๋องบวชเสร็จแล้วอ่ะ แอนก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอบใจแอนมากนะ ที่แอนเชื่อใจพี่ ค่ะพี่ต๋อง และหลังจากนั้นอีกไม่นาน ก่อนจะเข้าพรรษาหนึ่งเดือน ต๋องก็ได้บวชสมใจครับ และในระหว่างที่ต๋องบวชอยู่นั้น ต๋องก็ถือว่าเป็นพระที่ดีมาก เขาปฏิบัติกิจสงฆ์ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ต๋องไม่ค่อยจะติดต่อมาหาแอนเลย เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำผิดศีลหากคุยกับแฟนของตัวเอง จนเวลาการบวชของต๋องนั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ออกพรรษาเพียงไม่กี่วัน ต๋องก็ทำการลาสิกขา และในวันที่ต๋องลาสิกขานั้นเขาก็ไม่ได้บอกกล่าวให้ใครรับรู้เลย หลังจากที่ต๋องลาสิกขาแล้วเขาก็เดินทางมาที่ห้องเช่าที่เขากับแอนเช่าอยู่ด้วยกัน แต่แล้วสิ่งที่ต๋องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง ต๋องเดินทางมาถึงห้องเช่าห้องนั้นตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ ปรากฏว่าต๋องเห็นรองเท้าของผู้ชายวางอยู่ที่หน้าห้องคู่หนึ่ง ต๋องจึงสงสัยว่าเจ้าของรองเท้านั้นเป็นใคร มาทำอะไรที่ห้องเช่าของเขา ต๋องจึงได้ตัดสินใจไปแอบฟังที่หน้าต่าง และสิ่งที่ต๋องกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆเมื่อชายเจ้าของรองเท้าดังกล่าวกำลังพูดจาหัวเราะต่อกระซิกกับแอนแฟนของเขาเอง ด้วยความที่ไม่มั่นใจว่าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันหรือเปล่า ต๋องจึงได้ตัดสินใจแอบดู และภาพที่ปรากฏต่อหน้าของต๋องนั้นก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับต๋องอย่างมาก แอนแฟนที่เขารักสุดหัวใจ กำลังทำอะไรอย่างว่ากับผู้ชายคนดังกล่าว และผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร เป็นลูกชายของเจ้าของตลาดนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ด้วยความเศร้าโศกเสียใจแต่ต๋องนั้นก็ไม่ได้ฟูมฟาย เขาค่อยๆเดินถอยหลังออกมา เดินออกมาให้ไกลที่สุดจากห้องเช่าห้องนั้น แล้วต๋องก็เดินไปที่บ้านแม่ อ้าวต๋องเป็นไงอะลูกสึกมาเมื่อไหร่อะ ก็สึกวันนี้ครับแม่ สึกเสร็จก็ไปบ้านเพื่อนเพิ่งจะกลับมาตอนนี้ครับ อ้าว แล้วนี่ไปหาแอนมาหรือยังอะลูก สึกแล้วก็จะแต่งงานกันใช่ไหมล่ะ ไม่ครับแม่ คงจะไม่มีงานแต่งงานกันแล้วครับ ทำไมอะต๋อง คือเมื่อกี้ ผมไปที่ห้องเช่าที่ผมกับแอนเคยเช่าอยู่ด้วยกันนะครับ แอนเขามีผู้ชายคนอื่นแล้วครับแม่ เอ้ย ต๋องรู้ได้ยังไงอะลูกต๋องมั่นใจได้ยังไงอะว่าหนูแอนมีคนอื่นน่ะ ผมแอบดูจนเห็นกับตาแล้วครับแม่เขาสองคนมีอะไรที่เกินเลยกันแล้วครับ แล้วต๋องจะทำยังไงอะ ไม่รู้เลยครับแม่ ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ผมไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับผมเอง ผมเสียใจที่สุดเลยครับแม่ อืม เอาเอาลูก หักห้ามใจนะลูกนะ อะไรที่ไม่ดีก็ตัดออกจากชีวิตเรา อย่าไปคิดเยอะนะลูกนะไป กลับมาถึงเหนื่อยๆกินข้าวอาบน้ำก็นอนนะลูกนะ ครับแม่ จนตอนสายของวันต่อมา ไม่รู้ว่าแอนไปเอาข่าวมาจากไหนเธอรู้แล้วครับว่าต๋องนั้นสึกจากการเป็นพระแล้ว แอนจึงได้ขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาหาต๋องเพื่อทวงสัญญา พี่ต๋องพี่ต๋องสึกแล้วเหรอคะ ทำไมพี่ต๋องไม่ไปหาแอนน่ะ พี่ต๋องรู้ไหมว่าแอนน่ะคิดถึงพี่ต๋องที่สุดเลยนะคะที่รัก แอน พี่รู้ทุกอย่างแล้วนะ ทุกอย่างอะไรอะพี่ต๋อง พี่ต๋องไปรู้อะไรมาคะ แอน แอนสวมเขาให้พี่ ฮะ พี่ต๋องรู้ได้ยังไงอะใครบอกพี่ต๋องอะ เมื่อคืนน่ะ พี่ไปหาแอนมาที่ห้องเช่า พี่เห็นกับตาตัวเองเลย ว่าแอนน่ะ มีอะไรกับไอ้ทศ ลูกชายเจ้าของตลาดอ่ะ ฮะ พี่ต๋อง พี่ต๋องเห็นเหรอคะ โธ่พี่ต๋อง แอนไม่ตั้งใจอ่ะ แล้วถ้าแอนไม่ตั้งใจอ่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงอะแอน ก็แอนคันนี่คะพี่ต๋อง คันอะไรแอน ก็พี่ต๋องอ่ะไปบวชตั้งนาน แอนก็คันสิคะ ตั้งหลายเดือนน่ะ พี่ต๋องจะไม่ให้แอนระบายบ้างเลยเหรอ โธ่แอน นี่มันเรื่องศักดิ์ศรีของเรานะ แอนเอาเรื่องแบบนี้มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง ก็แอนคันจริงๆนี่พี่ แอนคัน แล้วไอ้ทศมันก็มาเกาให้อ่ะ มันแค่นี้จริงๆนะคะ โธ่แอน แอนไม่สำนึกความผิดของตัวเองเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าพี่ต๋องคิดว่าแอนทำความผิดมันมากมายขนาดนั้น แอนให้พี่ต๋องลงโทษก็ได้นะคะ ลงโทษแอน ให้มันสาแก่ใจพี่ต๋องเถอะค่ะ โธ่แอน บ้าบอคอแตก เรื่องมันจบอย่างนี้แล้วอะเราจบกันด้วยดีเถอะแอน ไปเถอะ แอนไปมีความสุขกับใคร ใครแก้คันให้แอนได้ แอนก็ไปเถอะ พี่อ่ะขอลาจากแอน ต่อไปเนี้ยเราเลิกกันครับ โธ่พี่ต๋อง แอนอุตส่าห์รอพี่ตั้งหนึ่งพรรษา พี่ต๋องทำแบบนี้กับแอนไม่ได้นะคะ โธ่แอน จนป่านนี้แล้วอะเลิกก็คือเลิกครับ จบแค่นี้แอน และแล้วความรักที่แอนและต๋องมีด้วยกันมาตั้งหลายปี ก็จบสิ้นลงโดยปริยายครับท่านผู้ฟัง หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาด้วยความเสียอกเสียใจ แต่ต๋องก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะกลับไปคบกับแอนอีก เขาก็เริ่มกินเหล้าเมายา ปล่อยเนื้อปล่อยตัว แล้วก็ไม่สนใจที่จะดูแลตัวเอง จนไอชาติเพื่อนรักของเขาได้มาเตือนสติเอา เอ้ยต๋อง เป็นอะไรวะเพื่อน เราเสียใจเรื่องแอนนะชาติ เอ้ย มันก็ผ่านไปแล้วอะจะให้กลับไปคบกับไอแอน เพื่อนเอาหรือเปล่าล่ะ ไม่อะเราทำใจไม่ได้ แอนหักหลังเรามาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า เรื่องของไอ้ทศไม่ใช่ครั้งแรก แอนน่ะหักหลังเรามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่เราก็ให้อภัยแอนมาตลอด จนครั้งเนี้ยมันสุดที่จะทนแล้วชาติ โอ้เพื่อน ถ้าอย่างนั้นก็กินเหล้าเมายาให้มันน้อยๆลงหน่อยก็แล้วกันนะ ชาติไม่ต้องห้ามเราหรอกเพื่อน ปล่อยเราไปเถอะ ไหนๆชีวิตของเราก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะ เออ มีร้านขายส้มตำอยู่ร้านหนึ่งมาเปิดใหม่อยู่ที่หัวมุมตลาดอะ ลองไปกินกันดูไหมล่ะเพื่อน ได้สิชาติไปได้ ว่าแต่ว่าร้านส้มตำอ่ะเขาให้เอาเหล้าเอาเบียร์ไปกินได้ด้วยหรือเปล่าล่ะ ได้ ก็เห็นเขากินกันอยู่นะ แล้วมาเปิดนานหรือยังอ่ะร้านส้มตำร้านเนี้ย ก็เปิดได้สองสามเดือนแล้วล่ะ ก็หลังจากที่ต๋องบวชไม่นานน่ะก็มีคนมาเปิดเลย ไปไปกันเลยเพื่อนเดี๋ยวเราพาไป ขอบใจมากเว้ยชาติ ที่เพื่อนน่ะอุตส่าห์อยู่กับเราตลอดเวลา ตอนที่เราเศร้าโศกเสียใจก็มีชาติขอบใจจริงๆเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกต๋อง เรามันเพื่อนกันก็ต้องดูแลกันสิวะ ไม่ใช่จะเป็นเพื่อนกันเฉพาะเวลากิน เวลาลำบากมันก็ต้องเคียงข้างกันเพื่อน พอต๋องกับชาติคุยกันเสร็จทั้งคู่ก็เดินมาที่ร้านขายส้มตำ พอต๋องเดินมาถึงร้านขายส้มตำ ต๋องก็ต้องยืนหยุดนิ่งตะลึงงึงงันอยู่ครู่ใหญ่ พอภาพที่ปรากฏต่อหน้าของต๋องนั้นเป็นผู้หญิงที่สูงยาวเข่าดีหน้าตาสาสวยหน้าอกก็ใหญ่บุบบับผิวขาวถูกตาต้องใจต๋องเหลือเกิน ต๋องตะลึงอยู่ครู่หนึ่งชาติจึงสะกิดให้เข้าไปนั่งในร้าน ไปต๋องเข้าไปนั่งในร้านกันเพื่อน ได้ได้ชาติหลังจากที่ต๋องกับชาติมานั่งที่โต๊ะแล้วทั้งคู่ก็ได้เริ่มบทสนทนากัน เฮ้ยชาติ เจ๊ร้านนี้ทำไมสวยเหลือเกินน่ะ เขามาเปิดร้านเพียงไม่นานมีใครมาจีบเขาหรือยังเพื่อน เออไม่มีอะเพื่อน เจ๊อะชื่อว่าเจ๊แป้ง เป็นโสดแต่ว่าสดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพื่อน โธ่ต๋อง ผู้หญิงอายุขนาดนี้แล้วอะสดไม่สดมันไม่ไปเกี่ยวหรอกเพื่อน คนเราอะมันก็ต้องผ่านเรื่องแบบเนี้ยมาด้วยกันทั้งนั้นแหละ เอ้ย ต๋อง แต่ว่าเจ๊แป้งอะเขามีความลับอยู่อย่างหนึ่งนะเพื่อน ความลับอะไรอะชาติ ก็ไม่ถือว่าเป็นความลับหรอก ถ้ารับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่รับอย่างว่าแหละเพื่อน อะไรวะชาติพูดอะไรแปลกๆพูดให้ข้าเข้าใจง่ายๆได้หรือเปล่า คือว่าเจ๊แป้งอ่ะ เขาเป็นสาวประเภทสองเว้ย เฮ้ย ใช่หรือว่าชาติ ทำไมเป็นกระเทยทำไมถึงได้สวยขนาดเนี้ย โธ่กระเทยทุกวันเนี้ยสวยเยอะแยะ สวยกว่าผู้หญิงก็มี ไม่เห็นบ้างหรือไงวะ โอ้โห หน้าตาจิ้มลิ้ม ขาวโบ๊ะเลยอะ ปากก็เป็นกระจับได้รูป อือหือ ไม่อยากจะอธิบายเลยอะเนี่ยเขาเรียกว่าเชฟบะ ชาติเพื่อนรัก เป็นไงอะเจอเจ๊แป้งสาวประเภทสองเข้าไปอะ ถึงกับอ้าปากค้างเลยเหรอวะไอ้ต๋อง ก็ธรรมดาเพื่อน เห็นของสวยๆงามๆ แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าพ่อแม่ข้าเขาคงไม่ยอมแน่ ถ้าข้าจะมีเมียเป็นกระเทยอะ ไอ้ต๋อง กูพามึงมากินเหล้าที่ร้านส้มตำเพื่อน เนี่ยเจ๊แป้งเขาเป็นเจ้าของร้าน มึงก็ยังไม่เคยคุยกับเขา มึงรู้ได้ยังไงว่าเขาจะชอบมึง ถึงเจ๊แป้งจะเป็นกระเทยอ่ะ คนก็มาจีบเขาเยอะแยะ เขาไม่ได้มาสนอกสนใจอะไรมึงหรอกไอ้ต๋อง โธ่ชาติเราก็แค่พูดเล่นน่ะ เพื่อนเอามาใส่ใจเลยนะ เออเออเออข้าก็พูดเล่นเหมือนกันเว้ย อย่าพูดให้เจ๊แป้งแกได้ยินนะ แกไม่ชอบคนนินทา ถึงแม้ว่าแกจะเป็นกระเทยอ่ะ แต่แกก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ยไอ้ต๋อง พูดสีสัวไม่ได้นะมึง เออ โอเคเพื่อน ขอบใจที่เตือนไว้ชาติ สวัสดีจ้าชาติ ว่าไง วันนี้มากับใครอ่ะ ก็ผมมากับต๋องนะครับ ต๋องทำไมต๋องหัวโล้นน่ะ <laughs> คือว่าผมบวชเพิ่งสึกมานะครับเจ๊ อ๋อเหรอ บวชเป็นพระเพิ่งสึกเหรอจ๊ะ เจ๊ชื่อแป้งนะ มาขายส้มตำที่เนี่ย ได้สามเดือนเกือบสี่เดือนแล้วจ้า ยังไงก็มาอุดหนุนเจ๊ด้วยนะ ครับเจ๊ ถ้ายังไงผมก็จะมากับชาติเขานะครับ เอ้ย ไม่เกี่ยวหรอก อยากมาก็มาได้เอง ไม่ต้องมากับข้าก็ได้เว้ยเพื่อน อ้าวต๋อง แล้วทำไมหน้าตาดูไม่สู้ดีเลยอ่ะ มีอะไรหนักอกหนักใจหรือเปล่า บอกเจ๊ได้นะ ถึงจะเพิ่งรู้จักกันน่ะ แต่เจ๊ก็ยินดีช่วย ยิ่งผู้ชายหน้าตาหล่อๆอย่างต๋องอ่ะ เจ๊ชอบเหลือเกินน่ะ ดูสิ สักลายเยอะแยะเลย สักตรงไหนมั่งก็ไม่รู้อ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าถอดเสื้อออกอ่ะ จะเห็นว่าสักทั้งตัวเลยหรือเปล่าจ๊ะต๋อง ครับเจ๊ ผมสักลายมาทั้งตัวเลยครับ อุ๊ย วายตายแล้ว ปฏิแก๊สถูกใจเจ๊เหลือเกิน ต๋องรู้ไหมว่าเจ๊ชอบผู้ชายสักลายมาก ยิ่งต๋องอะเพิ่งบวชเป็นพระมาใหม่ๆแบบเนี้ย ต้องเป็นคนดีแน่เลยใช่ไหมจ๊ะ ครับเจ๊ เป็นคนดีครับแต่ว่าคนดีแบบผมอ่ะ ก็ถูกผู้หญิงทำร้ายครับเจ๊ อะไรอะต๋องต๋องถูกทำร้ายเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ คือว่าผมมีแฟนคนหนึ่งครับเจ๊แป้ง เราสัญญากันว่าจะแต่งงานกันหลังจากที่ผมบวชเสร็จแล้วนะครับ อ้าว ก็บวชเสร็จแล้วแล้วไม่ได้แต่งงานกันเหรอจ๊ะ ไม่ละครับเจ๊แป้งคือว่า เขามีผู้ชายคนอื่นซะก่อนนะครับ โธ่ น่าสงสารเหลือเกิน ต่องพ่อรูปหล่อของเจ๊ เอาล่ะไม่เป็นไร ถ้าเกิดมีอะไรหนักอกหนักใจอ่ะ ต่องก็มาหาเจ๊ได้นะเจ๊ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย ครับเจ๊ขอบคุณเจ๊มากนะครับ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาต๋องก็เที่ยวไปมาหาสู่เจ๊แป้งอยู่เสมอ เขามากับชาติบ้างบางวันก็ไม่ได้มาบางวันต๋องก็มาคนเดียว จนนานวันเข้าต๋องกับแป้งก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่เป็นความสัมพันธ์แบบพี่กับน้องครับไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบชู้สาวเลย ต๋องเขาให้เกียรติแป้งมากถึงแม้ว่าเจ๊แป้งจะเป็นกระเทยแต่ต๋องก็ให้เกียรติเหมือนกับว่าแป้งเป็นผู้หญิงจริงๆส่วนเจ๊แป้งสาวประเภทสองนั้นเธอก็มีความจริงใจกับต๋องไม่ได้รังเกียจอะไรต๋องเลยและบางครั้งบางคราวยังรู้สึกเหมือนกับว่าเจ๊แป้งจะมีความรักใคร่ชอบพอต๋องมากๆด้วย จนต่อมาวันหนึ่งความสัมพันธ์ของแป้งกับต๋องก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับท่านผู้ฟัง เมื่อวันหนึ่งขณะที่ต๋องกินเหล้าอยู่ที่ร้านส้มตำของแป้ง ก็เหมือนกับทุกๆวันที่ต๋องเคยมานั่นแหละครับเพียงแต่ว่าวันนี้ฝนเกิดตกหนัก แป้งก็เลยเก็บร้านเร็วแล้วก็ปิดร้านแต่หัววันด้วย ด้วยความที่แป้งนั้นก็ค่อนข้างจะกลุ้มใจเพราะว่าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยจะดีแป้งก็เลยมาพูดปรับทุกข์กับต๋อง เนี่ยต๋องช่วงเนี้ยเจ๊ขายของไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ไม่รู้ลูกค้าพม่าเขมรมันหายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อเจ๊ช่วงเนี้ย เพื่อนเพื่อนพม่าเขมรน่ะเขากลับประเทศเขาครับเจ๊ นู่นแหละเดือนหน้าครับเจ๊เขาถึงจะทยอยกลับมาครับ อ้าวเหรอ ถึงว่าเจ๊ขายไม่ค่อยดีเลยอ่ะ พวกไอ้หม่องอ่ะมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ โอ้ยเจ๊ละกลุ้มใจ ไม่เป็นไรแล้วครับเจ๊เดี๋ยวก็ขายดีครับเจ๊เชื่อผม ผมเป็นกำลังใจให้เจ๊นะครับสู้ๆ ต๋องอ่ะปากหวานกับเจ๊ตลอดเลยอ่ะเนี่ยถ้าไม่เห็นว่าต๋องเป็นน้องอ่ะเจ๊อ่ะจับต๋องทำผัวไปแล้วอ่ะ <laughs> เจ๊อ่ะชอบพูดเล่นตลอดเลยครับ เนี่ยถ้าผมไม่เห็นว่าเจ๊เป็นพี่สาว ผมคงจะปล้ำเจ๊ทำเมียแล้วด้วยครับ ตายดูพูดเข้าสิไม่เกรงอกเกรงใจเจ๊เลยอ่ะนี่เจ๊เป็นโสดนะจ๊ะต๋อง ทั้งสองคนพูดจาสนุกเฮฮากันอยู่พักใหญ่ จนแป้งไปขอตัวอาบน้ำ และเธอก็กลับมาด้วยเสื้อผ้าชุดแสนวาบหวิวแป้งใส่กางเกงสั้นเสมอหู แล้วก็ใส่เสื้อสายเดี่ยวออกมาด้วย พอตองเห็นชุดที่แป้งสวมใส่ออกมาอารมณ์ของเขาก็ถึงกับตะลึงพรึงเพริดเลยทีเดียว มองอะไรเจ๊ต๋อง ไม่เคยเห็นคนสวยเลยจ๊ะ อ๋อเปล่าครับเจ๊ผมมองเฉยๆครับ และอาจจะเป็นเพราะว่าต๋องเขาเลิกรากับผู้หญิงมานานแล้ว และวันนี้เจ๊แป้งก็คงจะดูสวยเป็นพิเศษ ต๋องก็เลยเกิดอารมณ์อย่างว่าครับ และด้วยความที่ต๋องเกิดอารมณ์ต๋องก็เลยตัดสินใจไปลวกก๋วยเตี๋ยวในห้องน้ำ ด้วยอาการมึนเมาหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ปรากฏว่าในขณะที่ต๋องกำลังลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยความเร็วสูงอยู่นั้นต๋องก็ลืมล็อกประตูห้องน้ำ ส่วนเจ๊แป้งนั้นไม่รู้มาจากทิศทางไหน เธอเดินมาเปิดประตูห้องน้ำพอดี ว้ายตายแล้วต๋องทำอะไรอ่ะ เออเจ๊ครับผมผมขอโทษครับผมไม่ตั้งใจครับเจ๊ โธ่เอ้ยน่าสงสารเหลือเกินน่ะลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เหรอ ครับเจ๊ ผมลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ โธ่น่าสงสารจัง มีอะไรให้เจ๊ช่วยหรือเปล่าจ๊ะต๋อง โธ่เจ๊อย่าพูดอย่างนี้สิครับ แค่เนี้ย ผมก็อายจะแย่แล้วครับ ไม่เป็นไร เราเข้าใจกันมาเดี๋ยวเจ๊ช่วยนะจ๊ะ เออเจ๊จะช่วยอะไรผมอะครับ ต๋องรู้จักหรือเปล่าโคกะโหลกอ่ะ เดี๋ยวเจ๊จะโคกะโหลกให้ โคกะโหลก โคกะโหลกคืออะไรเหรอครับเจ๊ ผมไม่รู้จักเลยครับ ถ้างั้นก็อยู่เฉยๆนะจ๊ะหลังจากที่ต๋องกับเจ๊แป้งคุยกันจบทั้งคู่ก็มีอะไรอย่างว่ากันครับ ไม่สามารถจะบรรยายได้มากกว่านี้นะครับท่านผู้ฟังเพราะกลัวว่าช่องจะบินนะครับ หลังจากที่ต๋องกับแป้งมีอะไรกันแล้วก็ปรากฏว่าต๋องก็อยู่กินกับเจ๊แป้งเลย เขาตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างของเขามาอยู่กับเจ๊แป้ง และทั้งสองคนก็ช่วยกันทำมาหากินจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนร่ำรวยขึ้นมาได้ ส่วนพ่อแม่ของต๋องหลังจากที่รู้ว่าต๋องนั้นมีเมียเป็นกระเทย พ่อแม่ของต๋องก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรต๋องเลย ทั้งคู่กับยินดีแล้วก็สนับสนุนต๋องซะด้วยซ้ำไป พอเห็นแล้วว่าหลังจากที่ต๋องนั้นได้มาอยู่กินกับเจ๊แป้ง ต๋องก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเขาเลิกกินเหล้าเมายาเลิกสูบบุหรี่โดยสิ้นเชิงแถมต๋องยังทำมาหากินขยันขันแข็งมากกว่าเดิมซะอีก ลักษณะภายนอกของเจ๊แป้งนั้นเธอเป็นคนที่สวยมาก แทบจะดูไม่ออกเลยครับว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง แต่ว่าทั้งต๋องและเจ๊แป้งก็ไม่เคยหลบหนีความจริงเลย เขาไม่เคยหนีความจริงว่าแป้งเมียของเขาเป็นกระเทย และต๋องก็ไม่เคยอายใครด้วย ที่สังคมจะรับรู้ว่าแป้งเมียของเขาเป็นกระเทย ตรงกันข้ามต๋องกลับมีความรู้สึกภูมิใจซะด้วยซ้ำไป เพราะถึงว่าเมียของเขาจะเป็นกระเทย แต่เมียของเขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ยิ่งไปกว่านั้นเจ๊แป้งยังเป็นคนใจบุญสุนทาน เข้าวัดเข้าวาทำบุญอยู่เป็นประจำ และบ่อยครั้งที่เจ๊แป้งก็ยังไปทำบุญให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วก็คนแก่ที่ไร้ที่พึ่งด้วย มันไม่เกี่ยวหรอกครับท่านผู้ฟัง ว่าทุกวันนี้คนเราจะคบหากันที่เพศสภาพไหน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายรักกับผู้ชาย หรือผู้หญิงรักกับผู้หญิง สังคมทุกวันนี้ก็ให้การยอมรับหมดแล้ว มันอยู่ที่ว่าทั้งคู่จะอยู่กันอย่างมีความสุข และไม่เบียดเบียนใครหรือเปล่า ขอให้ความรักของต๋องและเจ๊แป้งเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับคู่รักคู่อื่นๆด้วยนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ